โดยปกตินะครับ คนที่จะมาเป็นนายกหรือเป็นผู้นำประเทศ สูงสุดนี้นะครับ ก็จะต้อง มีอะไรที่อลังการยิ่งใหญ่ อย่างเช่นมียศตำแหน่ง หรือไม่ก็มี ทุนมีเงินเยอะๆ เป็นรวยว่างั้นเถอะนะ แล้วก็มี หัวคะแนน หรือมีชื่อเสียง นะครับ อะไรกันแล้วแต่ที่อลังการยิ่งใหญ่ ใหญ่โตทั้งหลายนั้น เป็นเรื่องที่ ในสมองเรามันบอกว่าต้องเป็นคนแบบนี้ นะครับ แต่คนแบบเนี้ย มีมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย ประเทศก็ยังอยู่ในวงจรเก่าเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ พอมาถึงยุค AI เนี่ย นะฮะ ยุค AI ซึ่งเป็นยุค disruption น่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับ วงการอื่นๆที่ล่มสลายไปโดยถูก disruption นั่นเอง แล้วถูก disruption โดย ไม่ได้มีกองกำลังมาเลย ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตเลยฮะ อาจเป็นแค่คนเขียนโค้ดแค่นั้นเองอ่ะคนคนเดียวเขียนโค้ดเนี่ย นะ มันก็ทำให้องค์กรหนึ่งที่เคยใหญ่โตก็ล่มสลายไป เราก็เห็นเนี่ย ในโลกความจริงก็เป็นอยู่แล้ว นะครับ เอาจะไล่ให้ดูก็ได้ เริ่มแต่โกดักเลย ฟิล์มก็หายไป กล้องหายไป เอาเครื่องบันเทิงก็ จาก ม้วน reel ใหญ่ๆ สมัยโบราณก็มาเป็นเทปคาสเซ็ตจากเทปคาสเซ็ตก็มาเป็นดิสเป็นซีดี นะจากซีดีเป็นแผ่นละเล็กๆอันนี้ไม่เป็นแผ่นละอันนี้มันไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตหมดเลย มันเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลานะครับ มันมีการ disruption กันตลอดเวลา มีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา วงการการเมือง ก็เช่นกัน หนีไม่พ้นฮะหนีไม่พ้นเหมือนกัน และบัดนี้มาถึงเวลาแล้ว แล้วมันตรงตามลิขิตแห่งชาติ ที่พระปลายยุคกรุงศรีอยุธยาลิขิตไว้ เมื่อใดถึงรัชกาลที่10ประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง จะไม่มีแบบโลกเก่าอีกแล้ว ดังนั้นมันจึงเป็น ยุคที่เรียกว่าทิ้งยุคเก่าแล้วเกิดยุคใหม่นั่นเอง และการเกิดยุคใหม่นะ ผู้นำไม่จำเป็นที่จะต้อง อลังการยิ่งใหญ่อย่างที่เราเข้าใจตามที่สมองเราเข้าใจแล้ว ก็ต้องขอบอกว่านั่นคือชุดความคิดโลกเก่า คราวนี้เราอยู่ในโลกใหม่แล้ว ดังนั้นการเมืองก็ไม่รอดเหมือนกันถูก disruption เหมือนกัน และผม มาทำการ disruption นะฮะการเมืองประเทศไทยนั่นเอง เพราะได้ศึกษามาตั้ง10 กว่าปี ถ้าท่านอยากจะได้ความเชื่อถือว่างั้นเถอะ10 กว่าปีเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั่นเอง นะและงานผมเป็นงานที่ เทียบได้กับปริญญาเอกนั่นแหละครับมันเป็นศาสตร์เฉพาะ นะ เฉพาะตรงที่ว่าที่นี่หยุด วงจรอุบาท แล้วก็ ออกจากวงจรอุบาท นะทำลายวงจรอุบาทแล้วก็ไปสร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจ ในยุค AI มันก็ต้องเป็นศาสตร์หนึ่งครับ อย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ดังนั้น เทียบเป็นด็อกเตอร์ก็ได้ แต่เนื่องจากคนแรงงานนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย จะเอาค่าหน่วยกิตที่ไหนอ่ะแต่ละเดือนก็ไม่พอกินอยู่แล้ว เมื่อมันไม่พอกิน ทำไง ก็ง่ายๆศึกษาแล้วก็ดูว่ามันคืออะไรต้นสายปลายเหตุเพราะเราเป็นชาวพุทธก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคือตัวระบบตัวระบอบนั่นเอง นะ คือระบบระบอบการปกครองนะฮะ อยากเนรมิตอะไรได้ในประเทศนี้ก็ต้อง ได้อำนาจแห่งรัฐก่อน นะครับ และอำนาจแห่งรัฐมันจริงๆมันได้ง่ายๆอ่ะเพราะประชาชนมีอำนาจแห่งรัฐอยู่กับตัวและเป็นอำนาจสูงสุดแต่เราอ่ะ ถูก ระบบระบอบมันหลอกให้ระบบมันหลอก นะให้ไปยก ให้ไปเลือกตัวแทน นะแต่คราวนี้มาถึงยุคนี้ไม่ต้องใช้ตัวแทนแล้วเพราะบล็อกเชนมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีตัวแทนแล้ว นะดังนั้น มันจึง ถึงยุคมันอะถึงยุคการเมือง ถดถอยลง เริ่มล่มสลายกันนะครับโดยประเทศไทยจะเป็นต้นแบบประเทศแรกก่อน ที่ประชาชน ปกครองตัวเองได้เลยโดยไม่ใช้สสหรือตัวแทนและไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปและไม่มีคณะรัฐบาลฮะ เป็นประชาชนนี่แหละเป็นมติของประชาชนประเทศนั้นเลย นะประชาชนจะออกมติได้มติแห่งรัฐได้มติในจังหวัดตัวเองมติในตำบลของตัวเองออกได้ เป็นแบบนี้ครับ นี่คือการปกครองแบบใหม่ นะครับที่ประเทศไทย จะทำเป็นต้นแบบชาติแรกของโลกในยุค AI นะครับเป็นแบบนี้ดังนั้นงานของผม ก็จึงมาเสนอ ทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนชาวไทย ซึ่งปกติไม่มีทางเลือกครับ เกมการเมืองพาไปทางไหนก็ไปอย่างนั้น ไม่มีทางเลือกแต่คราวนี้มีทางเลือกแล้วนะ หมายถึงยุค AI มีทางเลือกแล้วก็ไม่ไปต่างอะไรกับท่านจะ สั่งอาหาร <laughs> ท่านมีทางเลือกแล้วไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านก็ได้ สั่งมากินที่บ้านอย่างเงี้ย คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะนะฮะการเมืองก็ถูกเปลี่ยนเหมือนกันถูก disruption เหมือนกันนะครับ ดังนั้น งานของผมเนี่ย จึงบอกว่าไม่ต้อง ในช่วงเสนอเนี่ยนะฮะในช่วงมานำเสนอไม่จำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังไม่จำเป็นต้องมีทหารมาหนุนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีอะไร ต้องปลุกกระแสให้คนกลายเป็นกระแสแล้วสื่อจึงไปทำเป็นข่าวไม่ต้อง นะฮะไม่ต้องเลยเพียงแค่มา แสดงเจตจำนงอ่ะแสดงเจตจำนงนะที่จะเป็นผู้นำสูงสุดประเทศไทย นะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ซึ่งมี แผนไว้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีตามไว้ให้แล้วก็เพียงแค่เรียนรู้ และประชาชนนั่นแหละทำเองนะ ผู้ออกแบบนี่ไม่ต้องไปทำเขาไม่ต่างกับคนเขียนโค้ดอะนะ เขียนโค้ด นะโค้ดในคอมพิวเตอร์นะฮะ coding อะกับคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเนี่ยเขียนลงไปแล้ว คนปฏิบัติเองทำเองคนทั้งประเทศทำกันเอง ก็เกิดระบบของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันการปกครองก็เหมือนกันประชาชนทำเองอ่ะก็ประชาชนก็ปกครองตัวเองอ่ะ นะ ผมไม่ได้ไปปกครองท่านนะฮะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยไอ้ช่วงที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายเขาเรียกช่วงเปลี่ยนถ่ายนะช่วงเปลี่ยนถ่ายนี้ต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นมานะครับ อาจจะอยู่ไม่นานหรอกเฉพาะกาลอยู่2ปีมันก็สมควรนะ2ปีเพราะ2ปีต้องฝึกหัดประชาชนไง เป็นประชาชนใหม่นะเพราะประชาชนจะต้องมาถือครองทุนตัวเองคนละ10ล้านบาทนะ ถือของตัวเอง10ล้านบาทจะบริหารดูแลทุนอย่างไรนะแล้วทุนมันถูกแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งอยู่ในประเทศอีกส่วนหนึ่งอยู่ต่างประเทศดังนั้นคนไทยต้องเรียนรู้ใหม่เลยเรียนรู้โลกทั้งใบเลย นะใน1ใน2ปีเนี่ย คนไทยจะเรียนรู้นะ พอเรียนรู้จบ2ปีปี66นั่นแหละ วันที่28นะธันวาปีนี้63ปี65สิ2565นั่นแหละ วันที่28ธันวาซึ่งเป็นวันพระเจ้าตากนะฮะ วันที่28ธันวา2565เป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราช วันกู้ชาติสร้าง ชาติใหม่ให้เป็นราชธานีใหม่นั่นแหละครับ วันนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นวันที่ สถาปนา ราชธานีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับ เหมือนกับพระเจ้าตาก หนึ่งได้ทำไว้นั่นแหละ คราวนี้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ก็มาทำในยุค AI นะครับ ทำการสถาปนานะเพราะว่าวันที่28ธันวาคมนั้นเป็นวันที่สถาปนา นะประเทศไทยใหม่นะครับ ก็เช่นกันเราก็จะสถาปนาระบบระบอบการปกครองใหม่ ในยุค AI แต่มันเป็นในยุคที่2ของพระเจ้าตาก2นะฮะ พระเจ้าตากหนึ่งนั้นสู้ทางด้านอาวุธร่างกายเขาแรกนะครับ บัดนี้ตัวประเทศ แข็งแกร่งยิ่งใหญ่เป็นประเทศมา252ปีนะครับ แต่ในยุค AI เนี่ยการต่อสู้การกู้ชาติไม่ต้องใช้ ศัสตราวุธใดๆไปฆ่าฟันใคร ฮะ แต่มันเป็นการใช้ ใช้หลักวิชาที่ถูกต้องนั่นเองใช้หลักวิชา ใช้เศรษฐศาสตร์ ใช้การเมือง มันไม่ต้องไปใช้กำลังต่อสู้กัน เพราะฉะนั้นเพียงแค่ใครก็แล้วแต่มีหลักวิชาที่ถูกต้องนะครับ ทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็วัฒนธรรมหรือศาสนา ก็สามารถที่จะพาประเทศไปเป็นประเทศใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเข้าทำเนียบผู้นำของประเทศได้ ผมเสนอตัวนะฮะมาทำบทบาทนี้ทำหน้าที่นี้นะฮะส่วนท่านอื่นที่คิดอยากจะทำก็ไม่ต้องไปคิดหรอกครับ มันเสียเวลาผมคิดให้แล้ว ท่านก็เพียงแต่มาต่อยอดเท่านั้นเองมาร่วมเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยโดยเป็นทีมงานรัฐบาลเฉพาะกาลนะอะไรที่ยังขาดอยู่ท่านก็มาเติมนะท่านมาเติมรากฐานต่างๆผมทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องมาเสียเวลาคิดใหม่ฮะมาต่อเติมมาเติมต่อยอดเรานะครับ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปต่างๆ เพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วก็สมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ เพราะประชาชนไทยมหาอำนาจนั่นแหละ จะทำการสร้างประเทศไทยใหม่ ให้เป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI นะครับเอาละก็เชิญเรียนรู้เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไป สวัสดีครับ